สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นะครับ ช่อง vios ของบริษัทเพชรยนต์นะครับ ก็วันนี้นะครับมี vios นะครับประมาณ 4-5 คันที่เป้อยากจะนำเสนอนะครับให้นะเพราะว่าตัวที่เห็นตรงเนี้ยจะเป็นตัวรถที่น่าสนใจในเรื่องของข้อเด่นเลยคือราคานะครับ ราคาถูกนะครับ สภาพใหม่รถสวยนะครับ มีประมาณ 4-5 คันที่จะให้ดูนะครับ วันนี้นะครับ จะเป็น vios เป็นยาริสแล้วก็เป็นพวกยาริสเอทีฟปีใหม่ๆนะครับไมล์น้อยสภาพดีๆนะครับ บอกเลยแล้วก็rate ผ่อนนะครับอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาท 5,500 6,000 เท่านั้นนะครับ ใครหารถใช้งานสักคันนะครับขับคล่องตัวในเมืองก็ได้นอกเมืองก็ดีนะครับเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ แนะนำว่ากดติดตามแล้วอย่าลืมทักแชทหาเป้ได้เลยนะครับ 0947894848 นะครับเดี๋ยวเป้จะเริ่มจากตัว vios นะครับ vios ตัวที่เป็นตัว Entry ก่อนเลยนะครับ ราคาถูกที่สุดนะครับ ตัวนี้นะครับ 319,000 เท่านั้นนะครับ vios ตัวนี้นะครับเป็นตัวรถเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ตัว Entry นะครับสีขาวนะครับไฟหน้า multi ไฟตัดหมอกมีให้ครบแม็กจะเป็นตัวลายสีเทาดำนะครับ ปัดเงาสวยๆแบบนี้นะครับ เบาะนะครับจะได้เป็นเบาะผ้าสีสว่างนะครับ นี่เลยแบบนี้นะครับ สภาพสวยเนียนกริบนะครับเกียร์ออโต้นะครับ เครื่องเล่น FM AM มีให้ครบๆแบบนี้ดีไซน์สวยน่าใช้นะครับ เป็นรถเก๋งขนาดกลางนะราคาแค่ 319,000นะครับผ่อนอยู่ประมาณนะครับผ่อนอยู่ประมาณนะ ประมาณ 5,500 6,000 นะครับคันนี้นะ เบาะด้านหลังกว้างโปร่งนั่งสบายนะครับเกียร์ออโต้ คันนี้เป็นตัวเครื่อง 1.5 นะครับ เก๋งขนาดกลางนะครับ เก๋งขนาดกลางนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ขึ้นเขาลงเขาสบาย เพราะว่าตัวเก๋งขนาดกลางไม่ใช่อีโคคาร์นะครับ 319,000นะครับ ส่วนปีรถนะครับเป็นปี 17 นะครับ ปี 17 นะ ปี 17 นะครับ คันนี้สภาพสวยสภาพเดิมเลย สนใจ add ไลน์มาทักมาหาเป้ได้นะครับ แล้วก็มีตัวใหม่นะครับยาริสเอทีฟนะครับ ตัวนี้สีขาวนะครับยาริสเอทีฟปี 23 นะครับใหม่ๆเลยไมล์ 25,000 โลนะครับ ไมล์ 25,000 โลนะครับ เรียกว่าครั้งก่อนลูกค้ามาดูลูกค้าก็ซื้อสดไปเคสหนึ่งนะครับ ก็เป็นลูกค้าต่างชาติแล้วมาดูนะครับ แล้วก็ชอบแล้วก็ซื้อเลยนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ย สวยจริงนะครับขายดีนะครับ ป้ายแดงก็ขายดีมือสองก็ขายดีนะครับ ตัวนี้เป็นเอทีฟนะครับ ปี 23 ไมล์ 20,000 เองนะครับ ตัวนี้นะครับสีขาวเดิมแม็กสีดำปัดเงานะครับ ฟิล์มติดมารอบคันสภาพเดิมนะครับ ด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายจะเป็น LED รมดำด้านในนะครับนี่ รมดำด้านในนะครับ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ มีกล้องหลังมาให้นะครับ มีกล้องหลังมาให้นะครับครบเลยนะมีกล้องหลังให้แล้วนะครับ นี่กล้องหลังมีครบนะ มีกล้องหลังให้ครบเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นพวก ยาริสมีไหมนะครับยาริสสีขาวมีนะครับยาริสสปอร์ตนะครับ ตัวสปอร์ตมีนะครับมีสีขาวมีสีดำแต่สีดำเนี่ยรู้สึกว่าจะติดจองลูกค้าผมไปแล้วนะลูกค้าผมจองไปแล้วนะครับสีดำนะเพราะว่าคันสีดำก็สวยเหมือนกันนะครับไมล์แค่ 60,000 ด้วยนะครับไมล์ 60,000 ราคาถูกด้วยนะครับลูกค้าผมซื้อไปแค่ 300,000 ว่า 389,000 เท่านั้นนะครับ คันนี้ ไมล์อยู่ประมาณเรียกว่าก็หมื่นกว่าโลนะ 16,000 439,000 ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ 7,500 ถึง 8,000 นะครับคันนี้นะคันนี้นะครับกรณีฟรีดาวน์นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ Full LED นะครับสภาพรถเดิมสวยเลยการันตีเลยรถเหมือนใหม่ป้ายแดงนะครับ คันนี้ปี 2 รถ 2 ปีนะครับ ขอดูด้านในนิดนึงนะครับด้านในนะ เบาะหนังนะครับ เบาะหนัง two-tone นะครับ seven shift กล้องมีให้ครบนะมีกล้องมีจอให้ครบเลยนะครับ เรียกว่าครบเครื่องเลยคันนี้นะครับเป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะครับ เป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะครับคันนี้ 439,000 นะครับ 439,000 นะครับ ส่วนพวกนี้จะเป็นพวก cross นะครับรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็ CHR นะครับ CHR ก็อยู่ประมาณ 519,000 นะครับ Toyota CHR ออกใหม่ล้านกว่านะครับมีเลือกวัน5-6 คัน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว ที่ราคาน่าจะถูกเกือบถูกสุดแล้ว 349,000 จัดทรงลงล้ออย่างสวยปี 18 นะครับ มาอยู่แสนเดียวเท่านั้นเองนะครับ จัดทรงลงล้ออย่างสวยนะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับชุดแต่ง sporty นะครับคันนี้ 1.2 ตัว G ปี 18 349,000 นะผ่อน 5,000 กว่าบาทนะครับ ผ่อน 5,000 กว่านะครับสวยคลิปเลย จัดทรงลงล้ออย่างสวยเลยครับคันนี้สวยจริงนะครับไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยสภาพเดิม รถไม่มีชนไม่มีชนไม่มีตัดต่อตัวรถไม่มีจมน้ำนะครับ push start ได้มาครบแล้วก็ตัวคันนี้เข้าสู่เช็คระยะตลอดด้วยนะครับกระจกไฟฟ้านะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับแบบคลื่นลูกหน้าแบบนี้นะครับ สีดำตะเข็บแดงสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับกระจกรอบคันเนี่ยทั้งคันแต่ของเดิมนะครับเบาะหนังนะ เบาะหนังเกรดอย่างดีเลยนะครับ ด้านท้ายมีสปอยเลอร์ให้แบบนี้นะครับ สภาพเดิมๆสวยๆนะครับตัว G นะครับตัว G นะคันนี้สวยเลยนะครับ คันนี้ราคาแค่ 349,000 นะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ สนใจ add ไลน์มาทักมาหาเป้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นคันหนึ่งสีดำนะครับ แต่เป็นตัวหน้าใหม่นะครับ ยาริส 1.2 ตัว Smart นะครับ 479,000 ไมล์5,000 โลนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าตัวหน้าใหม่ล่าสุดนะครับ นี่ตัวหน้าฉลามหัวค้อน ตัวนี้ระบบเบรก ABS 4 ล้อ แม็กไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครนะครับ ราคาดีน่าโดนน่าซื้อนะครับ ปี 23 นะครับ ปี 23 ไมล์5,000 โลเท่านั้นนะครับ คันนี้นะ ไมล์น้อยนะครับ ถือว่าไมล์น้อยเลยนะครับ คันนี้ ใครหาอยู่นะครับ ไม่อยากให้พลาดนะครับ รถสวยปีใหม่นะครับ น่าใช้ทั้งนั้นเลยนะครับ เบาะหนังนะครับ ได้เบาะหนังนะครับ แบบใหม่ด้วย เบาะแบบนี้จะไม่ค่อยอบซับความร้อนนะครับ เป็นเบาะ Coolmax นะไว้ง่ายนะครับ มีจอให้ครบครบนะครับ มีจอมีกล้องให้ครบครบ push start ได้มาแล้วครบเลยลำโพงสี่ดอกรอบคันนะครับ คันนี้ ราคา 479,000 ผ่อนประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับ สนใจ add ไลน์มาทักมาหาเป้นะครับ 094 789 4848 นะครับ ส่วนโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนยาริสทั้งส่วนใหญ่นะครับ มียาริสมีวีออสนะครับ แล้วก็บอกเลยนะครับรถทุกคันนี้เข้าใหม่ทั้งล็อตเลยนะครับ แล้วว่าล็อตนี้เข้ามาใหม่นะครับ ได้ราคาดีรถสวยๆไมล์น้อยทั้งนั้นนะครับ หน้าใหม่ไมล์น้อยเรียกว่ามีให้เลือกหลายคันนะครับคันนี้ติดจองแล้วนะครับ แต่ผ่านไม่ผ่านนี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ 12 Sport Premium นะครับ หลังคา black top แบบนี้ 439,000 รถปี22นะครับ ไมล์หมื่นกว่าโลโคตรสวยนะครับ อันนี้เผื่อไม่ผ่านก็ถามไว้ได้นะครับ สวยจริงนะครับเดี๋ยวตัวหน้าใหม่นะครับ นี่หน้านี้ยาริสนะครับฉลามหัวค้อนแบบนี้ ราคา 469,000นะครับ ปี23ไมล์30,000เองนะครับ สีเทาดำด้วยสีสวยมากนะครับ สีสวยมากนะครับ สวยเลยนะครับ ดูหล่อดูดีสง่าราศีโอ้ราศีจับเลยน่าใช้นะครับ แล้วก็มียาริสเอทีฟนะครับ12 S Plus นะครับ 379,000 ปี 18มีสเกิร์ตรอบคันชุดแต่งรอบคันไฟหน้าโปรเจคเตอร์โอ้สวยจริงนะครับ สวยจริงถ้าใครอยากจะได้แบบราคางบเบาๆมีไหมมีนะครับ นี่ตัว TRD แบบนี้นะครับ TRD 1.5 นะครับ 229,000 นะครับ ปี 13 นะ 229,000 ผ่อนประมาณ 4,000 5,000 นี่แหละคันนี้เลยแล้วก็จะเป็นตัวมิดนะครับ 349,000 นะครับ ปี 19 349,000 นะครับ สภาพรถสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ การันตีให้เลยรถทุกคันที่ไปขายนะครับ ไม่มีชนหนักต่อตัวรถใดๆทั้งสิ้นนะครับวีออสมีตัว mid มีตัว high นะครับ ตัว mid ตัว high มีนะครับ ตัว mid อยู่ประมาณ 349 359 แบบนี้ ปี 20 ไมล์ 80,000 นะครับ นี่ 359 ราคาดีน่าโดนนะครับ แบบนี้ถูกนะ อันนี้ถูกอันนี้ซื้อได้นะครับ ซื้อเถอะอันนี้ซื้อได้นะครับ ซื้อได้คันนู้นก็ซื้อได้นะครับ ราคาเนี่ยจับได้จับต้องได้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวมิดเหมือนกันนะครับ สีดำ359,000นะครับ ปี 19 ไมล์แสนเดียว โอเค แบบนี้ราคาแบบนี้จับต้องได้นะครับ ใครสนใจรถคันไหนนะครับ แอดไลน์มาทักมาหาเป้ได้เลย 0947894848 มีเลือกเยอะนะครับ มีเลือกเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่ามียาริสวีออสอย่างเดียวนะครับ นู่นนะครับ ไปยันฮอนด้าจงฮอนด้าแจ๊สก็มีเหมือนกันนะครับ ฮอนด้าแจ๊สก็มีเหมือนกันฮอนด้าแจ๊สอยู่ประมาณ 399 409 แล้วก็ 419 นะครับ ปี 18 ปี 19 นะครับ ใครหารถใช้งานสักคันนะ แอดไลน์มาทักมาหาเป้นะครับ 0947894848 นะครับ แอดไลน์มาทักมาหากันได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจนะครับ ตัวหน้าฉลามของคอสเนี่ยมีประมาณ 4 คันนะ คันนี้ 429 นะปี 22 ไมล์ 23,000 โล 429,000 นะครับ 1.2 สปอร์ตนะครับ นี่หน้าใหม่ไอ้ไม่ใช่หน้าใหม่ หน้าเดิมนะครับ นี่หน้าใหม่อยู่นี่นะครับ ตัวนี้สีขาวคันนี้เลยนะครับ เพิ่งเข้ามา กระจังหน้าจะเป็นตัวสีดำเงาสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้นะครับ สีขาวตัดดำ479,000นะครับ ปี 23 ไมล์30,000 โล รถสวยนะครับ รถสวยจริงๆคันนี้นะครับ สภาพใหม่สวยด้วยนะครับ Honda Jazz ก็มีให้เหมือนกันนะครับ Honda Jazz เนี่ยก็เป็นรถที่วัยรุ่นชอบนะครับ แต่งก็สวยนะครับ รถเดิมๆก็สวยอยู่แล้วนะครับแบบนี้นะครับ มีให้ใครหารถ Vios Yaris นะครับ หรือรุ่นอื่นๆนะครับ แอดไลน์มาทักมาหาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ แอดไลน์มาทักมาหาเป้นะครับ เดี๋ยวส่งรูปรถให้ดูนะครับ ทุกคันนะผมบอกเลยรายได้ตั้งแต่13,000 14,000 15,000ออกได้หมดนะครับจนถึง 20,000 30,000 50,000ออกได้หมดนะครับ ขอแค่อย่างเดียวไม่ติดแบล็คลิสต์บูโรนะครับ มีประวัติผ่อนบงผ่อนบัตรเนี่ยออกได้เหมือนกันนะครับ ออกได้เหมือนกันนะครับ ผ่อนบัตรก็ผ่อนตรงทุกงวดอะไรเงี้ยออกได้นะครับ มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็ออกได้เหมือนกัน ใครอยากรู้ว่าตัวเองออกได้ไม่ได้ แอดไลน์มาทักมานะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ